ทนายษิทรานั้นนอกจากจะดูแลคดีเกี่ยวกับผู้เสียหายในคดีกระทำชำเรานะคะที่เกิดจากทาง
ครับ
อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้ว ยังไปเดินทางไปที่ภูเก็ตพอไปที่ภูเก็ตก็ไปเจอกับสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในตำบลป่าตองจังหวัดภูเก็ตก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ว่าเปิดเกินเวลา
ครับ
ทีนี้ผลที่ตามมาจากการมาเผยแพร่คลิปนี้ค่ะก็คือมีคำสั่งให้ย้าย5เสือของสภ.ป่าตองเพื่อรับผิดชอบเรื่องนี้ค่ะ นี่เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อค่ำวันนี้นะคะตอนที่พนักงานชายหญิงของโรงแรมป่าตองเบฮิลตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะบอกว่า พวกเขา50คนค่ะชูป้ายข้อความนั้นบอกแสดงความไม่พอใจนะคะหลังจากที่ Facebook ของทนายษิทราเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนไปโพสต์คลิปวิดีโอยาว3นาทีระบุข้อความว่าตัวเองได้รับการร้องเรียนจากชาวภูเก็ตที่ได้รับความเดือดร้อนจากโรงแรมป่าตองเบฮิลที่มีการเปิดสถานบันเทิงเกินเวลามั่วสุมเสียงดังก่อความรำคาญและมีสิ่งผิดกฎหมายมานานนับปีค่ะ
ตอนโควิดระบาดครั้งแรกผมมีเจ้าของเป็นเจ้าของร้านเองถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่มีหน่วยงานภาครัฐอะไรยื่นมือและหยิบยื่นอะไรมาให้ผมเลยผมต้องดิ้นรนเลี้ยงลูกน้องผมเองและทุกคนในทีมผมเพื่อให้อยู่รอดจนมาถึงเดือนนี้เพื่อจะ เดือนนี้พอได้เปิด พอได้ขยับหายใจนิดหน่อยก็เจอทนายที่ไม่รู้เรื่องอะไรเก่งแต่ เข้าหาแสงอย่างเดียวไม่เคยรู้ว่าบ้านเมืองลำบากแค่ไหน
ทนายษิทรายังโพสต์ใน Facebook เพิ่มเติมอีกนะคะตั้งข้อสังเกตว่ากรณีที่พนักงานโรงแรมเนี่ยออกมาแสดงความไม่พอใจน่าจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังนะคะแต่ก็ไม่ได้โกรธค่ะแล้วก็ไม่ได้ห่วงว่าเรื่องนี้จะทำให้ไม่ปลอดภัยค่ะ
ขอต้อนรับท่านและคณะนะครับ กราบเรียนท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8นะครับหมายนะครับ
กรณีที่ทำให้เกิดเรื่องราวนี้ขึ้นนะครับก็เลยทำให้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยลงพื้นที่ไปประชุมกับนายตำรวจในจังหวัดภูเก็ตครับกำชับให้ตรวจสอบการเปิดปิดสถานบริการให้เป็นไปตามคำสั่งของผู้ว่าที่ภูเก็ตเนี่ยยังเปิดได้ถึงแค่ 5 ทุ่มนะครับ 23 นาฬิกาเกินนั้นไม่ได้ก็เลยกำชับให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบทางผู้การของภูเก็ตก็เลยมีคำสั่งย้าย 5 เสือสถานีตำรวจภูธรป่าตอง 5 นายด้วยกันย้ายไปช่วยราชการที่ส่วนกลางไว้ก่อนครับแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังจากที่มีคลิปแบบนี้เปิดเผยออกมานะครับว่ามีการเปิดสถานบันเทิงเกินเวลาที่กำหนดแล้วก็ให้ทำบันทึกถึงผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตให้มีคำสั่งปิดโรงแรมที่มีการกล่าวอ้าง หรือพาดพิงถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สถานบริการแต่ก็มีการปล่อยปละละเลยให้มีการจัดปาร์ตี้ครับ
หัวหน้าสถานีตำรวจนะรองผู้กำกับปนะครับแล้วก็เจ้าที่ส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย ที่รับผิดชอบในเรื่องของการควบคุมสถานบริการเนี่ย มาช่วยราชการ ที่พจว.ภูเก็ตไว้ก่อนนะครับพร้อมทั้งท่านผู้กำกับการก็ได้ตั้งคณะ กรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับกรณีความบกพร่องดังกล่าวนะครับแล้วก็ในส่วนของผมเองก็ได้สั่งการกำชับนะครับให้ท่านผู้การเนี่ย มีบันทึกเสนอไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตในเรื่องการขอปิด โรงแรมนะครับนะซึ่ง ปล่อยให้มีการละเมิดคำสั่งของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกรณีในพื้นที่สถานการณ์โควิดนะครับ
ไม่ใช่แค่ภูเก็ตค่ะ ที่เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มีจัดกิจกรรม Full Moon Party แบบย้อนยุคนะคะ ทางผู้ประกอบการบริเวณชายหาดริ้นรวมตัวกันจัดนะคะ แต่ละร้านจะต้องดูผลการได้รับการฉีดวัคซีนของนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาร่วมกิจกรรม แล้วต้องผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิถึงจะเข้าไปร่วมได้ แต่ว่าพบชายหาดนั้นหนาแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติ แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวไทยที่ไปร่วมสนุกสนานกับกิจกรรมนะคะ ปริมาณนักท่องเที่ยวนั้นมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา มีแนวโน้มที่ดีว่าเกาะพะงันนั้นจะกลับมาคึกคักอีกครั้ง ยอดเงินสะพัดช่วงสงกรานต์เนี่ยประมาณ 200-300 ล้านบาท แต่ก็น่ากังวลเหมือนกันนะคะ เรื่องโควิด-19 นะคะ
อืม